Good morning, students. Today we learn English subject. I will teach words from at. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ โดยจะสอนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย at เด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะ Are you ready? If you're ready, I will learn. Look at the board. ถ้าพร้อมเรียนแล้วดูบนกระดานนะคะ มาดูกัน ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวนี้คือ A A เสียงของตัว A คือ แอะ เด็กๆพูดตามค่ะ แอะ แอะ A จะเสียงแอะนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะคือตัว T T เด็กๆพูดตามนะคะ T เสียงของตัว T คือเถอะ เถอะ เมื่อ A นะคะ มารวมกับตัว T จะได้เป็น แอะกับ t แอะรวมกับ t ก็จะเป็นอะไรคะ at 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 พูดตามค่ะ at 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 อันนี้เป็น at นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถนำพยัญชนะภาษาอังกฤษเนี่ยมาเติมข้างหน้าคำว่า at ได้ ก็จะทำให้เกิดคำศัพท์ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มาที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ B พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ B พิมพ์ใหญ่ ส่วนอันนี้เป็นตัว B พิมพ์เล็กใช่ไหมคะ B พิมพ์ใหญ่หรือ B พิมพ์เล็กเนี่ย เสียงของมันก็จะ B พูดตามค่ะ B B B นะคะ เมื่อผสมกับที่เราไปเมื่อกี้นะคะ คือ at at เดี๋ยวเวลาครูหญิงจะเอาพยัญชนะภาษาอังกฤษมาผสมกับ at ครูหญิงจะเอาแค่ตัวพิมพ์เล็กมานะคะ เพื่อให้ตรงกับแบบฝึกหัดของพี่อนุบาล3นะคะ อ่ะ พูดตามค่ะ b b b เมื่อมาผสมกับ at b at b at ได้เป็นอะไรคะ ใครรู้บ้าง อ่ะ เป็น bat bat อีกรอบหนึ่งนะคะ b at bat พูดตามค่ะ b at bat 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 แปลว่าค้างคาวนะคะ bat แปลว่าค้างคาว อ่ะ มาดูตัวต่อไป ตัวอะไรคะ Z ตัว C นะคะ ตัว C เนี่ย ถ้าพิมพ์เล็กก็จะเขียนแบบนี้ เหมือนกันแค่แต่เขียนครึ่งบรรทัด ตัว C นะคะ ถ้าผสมกับ at นะคะ ตัว C ถ้าผสมกับ at จะได้เป็น cat cat มาดูเสียงตัว C นะคะ ตัว C เนี่ยเสียงจะ k k at at k at cat k at cat พูดตามค่ะ k at cat cat แปลว่า แมว นะคะ แมว ตัวต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูทางนี้ ตัว H H นะคะ ถ้า H พิมพ์เล็กก็จะเขียนแบบนี้ เสียงของ H คือ h h อีกรอบหนึ่งค่ะ พูดตามนะคะ h h อ่ะ ถ้า H h เนี่ย มาผสมกับ at นะคะ จะได้เป็นอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง H at ได้เป็น hat h at hat พูดตามนะคะ h at hat hat แปลว่าหมวกนะคะ หมวกปีกกว้างนะคะ hat hat ตัวต่อไปนะคะที่เราจะนำมาผสมกับ at คือตัวนี้ M M นะคะ M พิมพ์เล็กจะเขียนแบบนี้นะคะ เสียงของ M คือ M จะออกเสียง M M นะคะ ตัว M ผสมกับ at นะคะ at จะได้เป็น mat mat มาดูเสียงแค่นึงนะคะ at mat at mat เด็กๆออกเสียงตามครูหญิงนะคะ at mat at mat mat แปลว่าเสื่อนะคะ mat mat แปลว่าเสื่ออ่ะตัวสุดท้ายนะคะที่เราจะนำมาผสมกับ at คือตัวอะไรคะ R R อันนี้ R พิมพ์เล็กนะคะ R พิมพ์เล็กเสียงจะ R R นะคะ ต้องม้วนลิ้นนิดนึง R นะคะ อ่ะ ผสมกับ at at ได้เป็น อะไรเอ่ย rat rat นะคะดู r at rat r at rat นะคะ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ครูหญิงนะคะ ไม่ใส่แมสในการสอนนะคะ เพราะว่าการถ่ายเนี่ยเราอยู่ใน ระยะห่างประมาณ 2 เมตรอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การออกเสียงพยัญชนะหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะต้องดูปากด้วยครูหญิงก็เลยขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ R เราต้องม้วนลิ้นเข้าไปข้างในนะคะ R at rat เด็กๆออกเสียงตามครูหญิงนะคะ R at rat R at rat rat แปลว่าหนูนะคะหนูอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วย at นะคะ at ก็จะมีตัว a กับตัว t a เสียงมันคือ at t คือ t at บวกกันเป็น at พูดตามค่ะ at ทีนี้เราจะเอาพยัญชนะภาษาอังกฤษมาผสมกับ at นะคะ โดยในการบ้านเนี่ยจะเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็ก ครูหญิงก็เลยจะเลือกใช้พิมพ์เล็กมาผสมกับ at นะคะ มาดูตัวแรก b ใช่ไหมคะ b b at bat พูดตามค่ะ b at bat bat แปลว่าค้างคาว ต่อไปตัว c เสียง k ผสมกับ at k at cat k at cat cat แปลว่า แมวนะคะ ต่อไปตัว h เสียงคือ h h ผสมกับ at h at hat พูดตามค่ะ h at hat hat แปลว่าหมวกที่ปีกกว้างนะคะ ต่อไปตัว m m ออกเสียง m m นะคะ ผสมกับ at เป็น m at mat m at mat mat แปลว่าเสื่อนะคะ ส่วนตัวสุดท้าย r เสียง r r นะคะ r ผสมกับ at เป็น r at rat r at rat rat แปลว่าหนู ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำที่ลงท้ายด้วย at ก็จะมี bat bat ค้างคาว cat cat แมว hat hat แปลว่าหมวก mat mat แปลว่าเสื่อ rat rat แปลว่าหนูนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสอนการเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วย at ไว้เพียงเท่านี้นะคะ Thank you for pay attention in my class. Goodbye.